สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนังที่หาดูได้ยากของพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับ ลงมาแล้วครับ ที่บอกว่าหาดูได้ยากนั้นก็คือเป็นหนังที่ไม่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาดนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครทำออกมาจำหน่ายนะครับ ฟิล์มชุดนี้พวกเราเป็นผู้ที่ไปค้นพบนะครับ เป็นหนัง 16 มม ไม่มีเสียงนะครับ สมัยก่อนเวลาฉายจะต้องพากย์กันสดๆนะครับ วันนี้ได้แต่ฟิล์มมานะครับ บทพากย์ไม่มีนะครับ วันนี้ก็จะต้องดูแล้วก็พูดบรรยายนะครับ ก็จะเป็นการฉายเพื่อรำลึกถึงพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานนะครับ หนัง 16 มม เรื่องนี้เป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณชุติมาสุวรรณรัตน์นะครับ ออกฉายครั้งแรกที่โรงหนังเมืองทองแถวๆประตูน้ำนะครับ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2013 นะครับ ก็ 52 ปีผ่านมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาย้อนรำลึกดูพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับ ที่แสดงหนังในยุคหนัง 16 มม ไม่มีเสียงนะครับ ต้องพากย์สดๆนะครับ หนังเรื่องนี้จริงๆเป็นหนังที่มีเพลงเยอะนะครับ มีนักร้องมาร่วมแสดงด้วยนะครับ แต่ว่า ฉากร้องเพลงในสมัยก่อนนั้นเขาจะถ่ายด้วยฟิล์มนี่ลุงกรงกางเกงแดงกับชื้นแฉะนะครับ ฉากร้องเพลงในสมัยก่อนเขาจะถ่ายด้วยฟิล์ม 35 มม นะครับ แล้วก็เอาไปย่อเป็นฟิล์ม 16 มม ให้ภาพออกมาขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็ ฉาย แต่ว่าฟิล์มที่เราได้มานั้นนี่คุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับ ผู้ชายซ้ายมือจะเป็นคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ เป็นพ่อของคุณสมบัติในเรื่องนี้นะครับนี่คุณเมตตานะครับ ฟิล์มที่เราได้มานั้นไม่มีฉากเพลงเหลือเลยนะครับ ก็เหลือแต่ฉากเนื้อเรื่องนะครับ ก็จบเรื่องแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีบทพากย์พวกเราก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่วันนี้พระเอกสมบัติ เมทะนีพระเอกของเรื่องนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เลยนำมาฉายย้อนยุคนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะตกรุ่นหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่เราได้มาเป็นฟิล์ม 16 มม นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้พากย์นะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่จะต้องเจรจากันระหว่างคนที่ เรียกว่าอยู่สองไร่สองบ้านติดกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้ลวดหนามนะครับ กั้นเป็นเขตแดนนะครับ สองครอบครัวนี้ไม่ถูกกันนะครับ ระหว่างครอบครัวของ คุณอรัญญานามวงศ์นะครับ แล้วก็ครอบครัวของคุณทัศน์เอกทัศน์นะครับ คุณทัศน์นี่ก็อยากจะได้ไร่ของคุณอรัญญา แต่คุณอรัญญาไม่ขายนะครับ ก็เลยมากั้นรั้วนะครับ แล้วก็หนังจะไปจบลงอย่าง happy ending นะครับ แต่ว่าฉากนี้จะเป็นฉากที่ ซ้อนกลกันก่อนนะครับ หลังจากเจรจากันเสร็จแล้วนะครับ นั่นคุณรุตอนภพนะครับ เจรจากันเสร็จแล้วก็คุณเมตตาอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ก็เลยจะต้องตัดสินใจให้คุณ อรัญญานามวงศ์นั้นแต่งงานกับคุณ สมบัติ เมทะนีก่อนนะครับคอยดูนะครับฉากนี้จะเป็นฉากที่ สมบัตินั้นพอมันรู้ว่าจะต้องแต่งงานกับคุณอรัญญาซึ่งตัวเองไม่ได้รักนะครับ ก็ เรียกว่ามองหัวจดเท้าเลยนะครับเห็นไหมครับ แต่หนังก็จะมีเด็กๆนะครับมีคุณ ลูกสาวของคุณ ชุติมาสุวรรณรัตน์นะครับร่วมแสดงแล้วก็เด็กชายปรีชาเกิดกำแพงนะครับหนังน่าสนุกนะครับเพียงแต่ว่า ไม่มีบทพากย์นะครับแล้วก็ไม่มีเพลงด้วยนะครับเวลาฉายออกไปไม่มีเพลงมีคนจะถามหานะครับ นักร้องที่ร่วมแสดงก็อย่างเช่นคุณสมัยอ่อนวงนะครับคุณเรียบดาราน้อยนะครับ แต่ว่าพอไม่มีเพลงคนก็จะมีความรู้สึกว่าจะไม่อยากดูนะครับเพราะหนังที่ไม่มีเพลงก็คือ หนังเพลงที่ไม่มีเพลงนี่จะเรียกว่าหนังไม่สมบูรณ์นะครับผมก็เลยต้องเก็บ ภาพที่ทำจากฟิล์มเก็บไว้แบบนี้แหละครับ และในที่สุดฉากนี้ก็ตกลงกันได้นะครับก็จะต้อง ให้ทั้งคู่นั้นแต่งงานกันนะครับ แล้วก็จะมีฉากตลกๆอีกเยอะนะครับแต่วันนี้ผมตัดเฉพาะฉากที่เห็นคุณสมบัติ เมทะนีเป็นหลักนะครับมาให้ดูนะครับเพื่อเป็นการฉายรำลึกถึงหนังที่หาดูได้ยากของพระเอกสมบัติ เมทะนีนะครับ คุณอรัญญาก็ต้องจำใจแต่งงานนะครับคุณทัศน์เอกทัศน์นี่วางแผนที่จะได้ยึดครองไร่อยู่แล้วนะครับก็หัวเราะชอบใจนะครับ มาดูฉากอีกนะครับที่พอแต่งงานแล้วคุณทัศน์ก็จะวางแผนให้ สมบัติ เมทะนีนั้นครอบงำคุณอรัญญานะครับแต่ว่าหนังไทยนะครับตาลปัตรนะครับ ดูคุณอรัญญานะครับนี่ปี 2513 นะครับ สมบัติ เมทะนีเมื่อ 52 ปีที่แล้วนะครับ ยังมีหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่เรียกว่าเป็นหนังหาดูได้ยากนะครับที่พวกเราไป หาฟิล์มมาได้นะครับบางท่านบอกว่า ทำไมต้องใช้คำว่าหาดูได้ยากนะครับ ถ้าหาดูได้ง่ายหมายถึงหนังที่ออกเป็นม้วนวิดีโอจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับออกเป็น DVD เป็นแผ่น DVD ลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็จำหน่ายทั่วไปนะครับซึ่ง ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะครับเนื่องจากยังมีหนังไทยอีกเป็นหลายพันเรื่องนะครับเป็นพันๆเรื่องนั่นแหละครับที่ ตกค้างนะครับเป็นฟิล์มเก่าแบบนี้แหละครับไม่มีใครทำออกมาจำหน่ายนะครับนั่นเด็กชายปรีชาเกิดกำแพงนะครับ หนีออกจากบ้านนะครับแล้วก็ ถูกคุณทัศน์นั้นจับตัวมานะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องมีเกี่ยวลวดหนามนะครับแล้วพอเกี่ยวลวดหนามแล้วทีนี้คุณทัศน์นี่ก็สงสารเด็กนะครับ เด็กชายปรีชานี่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ บวชเป็นพระอยู่แถวๆทางฝั่งภาคตะวันออกนะครับ ทางจันทร์หรือทางระยองนี่นะครับคุณตุ๊กตาจินดานุชเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า บวชเป็นพระนะครับ60เศษๆนะครับ เห็นไหมครับพอจะก้าวข้ามเขตแดนก็เจอ ลวดหนามนะครับคุณทัศน์ก็เลยต้อง รื้อลวดหนามนะครับเป็นการทลายพรมแดนที่กั้นความสุขระหว่างสองไร่นะครับ ก็เป็นหนังแนวสนุกนะครับสวรรค์บ้านนานะครับเป็นชื่อเรื่องนะครับแต่ว่า จะเป็นสวรรค์บ้านนากับอีกแบบหนึ่งนะครับที่คุณสุรศรีพาธรรมเป็นคนทำไว้นั่นก็ชื่อเรื่อง สวรรค์บ้านนาเหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นสวรรค์บ้านนารุ่นแรกนะครับที่ สร้างออกฉายในปี213นะครับ คุณท่านเอกทัศน์ก็ ตัด ลวดหนามนะครับแล้วก็ พาเด็กชายปรีชาเข้าไปส่งนะครับนี่ผมตัดให้ดูฉาก สุดท้ายของเรื่องเลยนะครับส่วนฉากอื่นๆนะครับฉากตลกนะครับฉากที่ไม่มีคุณสมบัติ เมทะนีออกนะครับผมก็ไม่ได้ตัดนะครับเห็นไหมครับคุณสมัยอ่อนวงนะครับวิ่งมานะครับ ในฉากนี้จะมีนักร้องอยู่2คนนะครับก็คือคุณสมัยอ่อนวงกับคุณนี่คนนะครับคนนี้ครับคุณเรียมดาราน้อยนะครับ ก็จะเข้ามานะครับเห็นไหมครับ ฟิล์มก็จะหมดอยู่แถวๆนี้แหละครับ คุณเรียมนี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณสมัยก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทั้งสองคือคุณทัศน์นี่กีดกันคนสองฝั่งไม่ให้รักกันนะครับเพื่อที่จะต้องการไร่นะครับ แต่ว่าพอหนังใกล้จะจบทุกอย่างก็ happy ending นะครับก็ ให้ ทั้งสองฝ่ายนั้น ได้อยู่ด้วยกันนะครับนี่คุณเรียมดาราน้อยนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็คุณสมัยอ่อนวงนะครับเสียดายนะครับฉากที่ร้องเพลงนั้นไม่มีครับ